มาแล้วค่ะปลาร้านัว มาแล้วค่ะปลาร้านัว ปลาแดกนัว ปลาแดกรวมเนาะค่ะเป็นปลารวมบ้านเฮาพี่น้องค่ะปลาขาวปลากระแยงกูนะปลาขาวปลากระแยงปลาคาบของปลากามีหมดเอาสุปปลาแล้วค่ะใส่ขนาดบ่ใหญ่หลายหมักมาเป็นปีพุ่นนะอ่อนอวยสวยพี่น้องอยากให้มาสีพันเมียงใส่ส้มตำได้หมดแล้วค่ะเน้นตัวเน้นๆนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับแสดงเบ้าดำครับ
จ้า
มือนี้พาพี่น้องค่ะมาไทยอันนี้ก็
ปลาร้า
แม่ตักปลาแดกอีกแล้วมือเนี่ยค่ะบรรยากาศมันได้ก็เลยว่าท้ายกับพี่น้องกันนะสั่นแล้วบุญแล้วงานล่ะเขาก็เลยสิพาพี่น้องค่ะนี่แหละมา เพชรปลาแดกขายเนาะพี่น้องเนาะคุณนะตอนซ้อนกระดอกกระเดือเพราะค่ะ โตปลานะแดงจึ้งครึ่งโตนุ่มดีดีดิเนี่ยอืมเบิ้ง ที่จริงก็อยากกอกซอยเมฆเนี่ย
กอกซอย
เนาะ กอกซอยก็ได้ด้วยเนี่ย
เอาอันนั้นมากอกซอยแม่นะ
ขาดมาโลดน้องมาเอาปลาแดกไปตำแก้วเนี่ยเนี่ยคุณน่ะ
บอกช่วยกันครับ
ปลาแดกจากไหล้วนๆเด้อเนี่ยค่ะเพราะแม่นปลาแดกโรงงานได้พี่น้องปลาแดกปลาแดกที่ว่าปลาแซ่บๆมักนัวๆไปเนี่ยเพราะว่าจะเป็นน้ำเพิ่นก็กินได้เนาะค่ะน้ำเพิ่น ใส่ได้ใส่ป่นใส่แกง คันแม่นว่ามีน้ำไปส่วนตักน้ำให้หลายก็นี่อยู่นี่เบิ่งเนี่ยอันนี้เน้นตะโตให้โลดกับคุ้มคุณภาพเนาะที่ว่าพี่น้องสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยค่ะได้กินเมื่อสุปลาเอาโลดพี่น้อง อันนี้เป็นปลารวมนะค่ะแต่ว่าคันพี่น้องมีแบบว่าปลาแยกแล้วเสริมกับมีไว้ให้อยู่มีปลาแยกก็จะต้นปลาดุก แล้วก็ปลาไส้ใหญ่บางเทื่อมันก็มีอยู่เนาะปลาไส้ใหญ่ก็ออกมาจากอันปลามักเดียวกันนี่แหละค่ะมักไว้น้ำกันคันพอตัวใหญ่หลายมันโดดมู่ไหลเขาก็แยกออกไว้ให้พี่น้องอยู่เนี่ย ส่วนหลายคันเขาผสมแบบนี้ล่ะมันเป็นปลารวมเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแต่ละกระปุกกะนั่นแหละรสชาติเดียวกันหันสนิทปลากับพยายามที่ว่าจะคะไอพี่น้องนี่แหละเนี่ยแต่ว่ามันก็อาจจะตักบ่ทอกัน แต่ว่าแม่เราก็เบิ้งไปน้ำก้อนเขาจิตักเข้าไปเขาก็เบิ้งปลายังได้หลายแน่ล่ะกระปุก พูดน่ะอัดแบบรุ่นนี้พูดที่พี่น้อง <laughs> ตรงปกแน่นอนบ่ได้ย่านเลยปริมาณนี่บ่ได้ย่านว่าพี่น้องว่าสาวเสื่อมบัญญัติเจ้าท้ายเจ้าคือจังงันนั่นอันนี้นี่รับรองได้เลยการันตีได้เนี่ยพี่น้องบ่มีจกตาแน่นอนตรงปก ตรงปกไม่จกตานะคะ ของอร่อยบ้านเราพี่น้องซื้อไปกระปุกนึงกินได้หลายปีค่ะผู้เพิ่นบ่ได้มากินปลาแดกเก่งปานนั้นเพิ่นก็ได้อยู่หลายปีเด้ผู้ใดมีเครื่องโบดดีๆหรือว่าอยากเฮ็ดปลาแดกบองก็ง่ายๆกะเอิ้นว่าหยังก็ พี่น้องกันนั่นเลย พี่น้องกัน ฟักรถเนี่ย ฟักเสร็จปุ๊บกันแม่นั่น เฮ็ดเครื่องเลยปะนะค่ะผู้เพิ่นเฮ็ดปลาแดกบอง แล้วเอาไปเก็บไปในครัวนี่พี่น้องซื้อไปใส่กระปุกสิไปกะซ้ำอยู่ในไหเลยนะเนาะแม่เนาะ
จำอยู่นี่
เออเพียงแต่ว่าจะตากแดดก็คือจบเลย จบเลยไม่ถูกแดดก็คือจบอืมมึง
บ่ให้ถือแดดนะปลาแดกบ่ให้ถือ มันบ่ถือแดดมันบ่ได้
คนละคนเป็ดเพิ่นว่านี่ล่ะการเฮ็ดปลาแดกเนาะค่ะซั่นเพิ่นสิว่าเวลาเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่เพิ่นว่าน่ะเล่นปานปลาแดก เป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นเอิ้นน่ะค่ะการเฮ็ดปลาแดกเนี่ยมันจะข้นมันจะแบบอันหยังก็
เข้า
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 ให้อั่วรั่วเข้ากันจั่งซี้พี่น้องมาดูพุ่นน่ะ โอ้รอบนี้แฮ่งงามแฮ่งหอมเด้อเนี่ยพี่น้องเนาะปลาก็ขนาดพอดีเด้อค่ะ เนี่ยปลารวมน่ะมีหมดพี่น้อง หลายท่านเพิ่นแฮ่งว่าสาวเสริมจะมีปลาเข็งจะมีปลาก้าบ่มันอยู่ในนี่แหละเด้อพี่น้องนะปลาขาวปลากระแยงปลาก้า เนี่ยหอมๆบัดเนี่ยมันซ้อนอยู่ซะเสริมก็ได้มีทางโฆษณาแต่ว่าบ่มีปลาแดกหลายซื่อๆ <laughs> มีทางอัดคลิปอัดหยังไปเนาะค่ะหลายท่านเพิ่นก็สิบ่รู้เด้คือสาวเสริมมาขายของสิกันนั่นหรอกพอได้อันเฮ็ดไปนำก็ซั่นเฮาบ่ได้เฮ็ดเด้พี่น้องสิเว้าสู่ฟังแล้วเฮ็ด Facebook น่ะคือสาวเสริมน่ะเฮ็ด Facebook น่ะ Facebook สาวเสริมก็บ่รู้เป็นหยังเพิ่นเสริมเองบ่มีวิชาเพราะว่าจะได้รู้บ่ให้แต่น้องยุทธเบิ่งให้บัดนี้ช่วงนี้น่ะอิหยังก็เพจก็ถูกอัน
เฮ็ดกัน
ปิดกั้นรายได้แบบอิหยังล่ะติดเรื่องลิขสิทธิ์จักลิขสิทธิ์หยังเพิ่นก็บ่ได้แจ้งเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเรื่องยื่นไปอยู่นี่เกือบเกือบเดือนละก็บ่ได้หยังเดะเนี่ยพี่น้องจังว่าเฮ็ดคลิปไปนี่ถ้าบ่ดูอีหลีก็ ไปต่อบ่ได้เด้การเฮ็ดคลิปน่ะอันนี้ก็เสริมบ่ได้ว่าตอนนี้น่ะคือจังโฆษณาในหยังพิเศษเสริมก็บ่ได้มีรายได้เลยเดะตรงนั้นเพราะว่าบ่รู้ว่ามันจะอันหยังก็เขาเอิ้นน่ะปิดกั้นมื้อใดอ่อนปลดล็อกมื้อใดน่ะเนาะ
แม่นครับ
นั่นล่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดไปก่อนคันบ่จั่งซั้นก็อาจจะ พุ่นล่ะคันมีข่าวอิหยังค่อยสิแจ้งพี่น้องดีบ่ดีก็อาจจะเปิดเพจใหม่ไปเลย นะ มันก็บ่ได้ดังบ่ได้หยังคือเก่าก็อย่ามันแหละมันไปบ่ได้เด้พี่น้องแต่ว่าเพจนี้ก็บ่ได้ถิ้มดอกค่ะเพจนี้ก็ยังเป็นเพจอิสานบ้านสาวเฉิ่มอยู่คือเก่า เพราะว่าอัน
เราหาแต่เห็ดก็ติดเนาะ
อือ อยู่ดีๆก็ติดเด้
เราบ่ได้อั่น
ติดแล้วบล็อกหมดช่องพู้นเดะบัดเนี่ย
หยังเดะ
แต่ว่าก็ลงคลิปได้ปกติอยู่ค่ะหากแต่ว่าบ่มีโฆษณา
หาแต่เห็ด หาแต่เห็ดหาแต่หน่อไม้
เอิ้นว่าหยังก็บ่มีรายได้เข้ามาซื่อๆเอากระปุกให้แหน่
หาแต่เห็ดหาแต่หน่อไม้ก็ยัง
อืม ปกติสาวเสริมก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายอิหยังที่มันเป็นเพลงหยังมากมายอยู่เดะหาแต่หน่อไม้หาแต่เห็ด
นั่นอยู่
นี่ล่ะก็พอได้อยู่ได้กินก็เทื่อพี่น้องก็อุดหนุนการที่ว่าพี่น้องอุดหนุนเราก็เฮ็ดของที่ว่าสุดฝีมือของเราคือกันจั่งซี้นะบ่แม่นเราอยากได้แต่ขายหรือว่าไปรับมาขายหรือว่าบ่ได้ใส่ใจผู้บริโภคเนาะ อันนี้คือของเรานี่คือแบบตั้งใจเฮ็ด สุดๆปลาแดกแต่ละโตแต่ละโตแม่คัดมากับมือแบบโอ้สั่วสิได้มาเป็นรูปแบบที่ว่าส่งออกไปให้พี่น้องนี่มันบ่แม่นเรื่องง่าย จ้างคนมาเฮ็ดอันก็บ่คือเจ้าของเฮ็ดเอา ก็เลยแม่นสู้เฮ็ดเอาอยู่ผู้เดียวถ้าเราสิมีเวลาจากการนั้นก็ค่อยได้มาเฮ็ดช่วยเลา มันแต่คิดไปคิดมาก็ดีกว่าบ่มีอาชีพนั่นล่ะพี่น้องเพราะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงครอบครัวไป จากน้อยเขาก็เฮ็ดบ่ได้เด้เฒ่ามาเนี่ย อืมเฒ่าไปคักก็นี่แม่เราก็อาจจะเฮ็ดบ่ไหวเฮ็ดบ่ได้ก็ อาจจะบ่ได้ขายไปจังซี่ละมันบ่มีผู้สืบทอดไปให้ผู้อื่นเฮ็ดมันก็บ่คักคือเก่าว่าบ่แม่
อืม
เนาะ
เฮ็ด
แต่ว่าความเป็นปลาแดกนี่ก็ ถือว่า โอเคอยู่ อันการที่ว่าเราเฮ็ดเพราะว่าเราได้เอิ้นว่าหยังก็
เขา เขาคัดของเขาเอง
ได้วิชามา การหมักการเฮ็ดการมามาปลาแดกหมักปลาแดกจั่งใดจั่งซี้โอเคอยู่ เราก็สิ มีอั่น ความรู้ตรงนี้ไปไว้เพื่อในอนาคตเราก็บ่รู้ว่าเราก็อาจจะบ่แม่นผู้ขายออนไลน์หรือว่าผู้ขายหยังแต่ว่าเราก็อาจจะเป็นผู้เฮ็ดปลาแดกขายอยู่บ้านที่ให้โรงงานเพิ่นมารับซื้อจั่งซี้ก็เป็นไปได้เนาะ นั่นล่ะก็ค่อยเบิ่งไปอนาคต เพราะว่าถ้าเสริมแล่นหลายก็บ่ไหวพี่น้องคะ สมองบ่ไปดอกนี่แต่จะเป็นอันหยังก็เขาเอิ้นน่ะอัลไซเมอร์หรือหยังก็
อืม จังมือบ่
<laughs> เป็นโรคลืมเป็นโรคหลงไปแล้วน่ะซุมื้อนี้น่ะเพราะว่าความรู้บ่หลายเฮาไฟบัดนี้เฮาไฟกระดอกกระเดือกเฮา อันหยังก็บัดเนี่ย ความคิดเฮามันแตกแขนงไปหลายโพดบัดเนี่ย สมองเฮาก็รับบ่ทันกลายเป็นเบลอกลายเป็นแบบอัน สติบ่ดีไปเลยอ่ะ
เพิ่นเฮานอนหน่อย
<laughs> หั่นล่ะเขาเอิ้นอย่าพักผ่อนบ่เพียงพอเพราะว่าเฮาเฮ็ดงาน
เฮานอน นอนหน่อย เฮ็ดนอนหน่อยเฮ็ด
เฮาบ่ได้เสเพเดะเฮาเฮ็ดงานงานล้วนๆเลยน่ะพี่น้อง มันก็เลยแบบโอ้ สรุปล่ะ เอามาเสียว่าได้อย่างเสียอย่างก็บ่แม่นมันก็ยังบ่ได้เสียปานนั้นเนาะมันก็แค่เป็นผลกระทบจากการทำงานหลายซื่อๆ ให้เบิ่งเนี่ยให้วิเคราะห์เนี่ยพี่น้องอีหลี แต่ว่ามันก็มีความสุขเด้อค่ะเว้าอยู่เนี่ยพี่น้องตลอดเลยสะเสริมสำแว่าบ่ได้ บ่ได้คิดกับเจ้าของว่า อิหยัง สิบอกเจ้าของว่ามันคือความสุขกับความทุกข์มันก็ต้องปนกันไปจั่งซี้ล่ะเป็นธรรมดาของอันมนุษย์ สิมีแต่สุขเลยก็คือสิบ่แม่น คันเลือกได้ก็อยากแต่สุขเลยพู้นแหละเนาะ คันเลือกได้ก็ได้ค่ะ กระปุกหนึ่งสี่ปอนด์เด้อค่ะกระปุกหนึ่งก็สิน้ำหนักก็สิสองกิโลคือจะเสริมเบิ่งแล้วนี่ค่ะ มันบ่ต้องสั่งยากเพราะว่าเราเฮ็ดอยู่ตลอดก็ระดับการอัดของแม่ก็ เฮ็ดจนแบบคือจั่งเพิ่นเชี่ยวชาญอันหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะ พวกตักแนวอันตักอันแกงเส้นขายตักก๋วยเตี๋ยวขายนะพี่น้องหรือว่าตำบักหุ่งอะนะ คันแม่นว่าเพิ่นเฮ็ดจนว่าเพิ่นหยิบขึ้นมาน่ะอาจจะทอกันเป๊ะเลยที่มือเพิ่นนั่นเนาะ
อันนี้ก็เท่ากันอันนี้กระปุก
มีขาดมีเกินแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเด้อพี่น้องแต่ว่าถ้าเสริมคิดว่ากระปุกมันทอกันนะ
กระปุกมันเท่ากันแล้วเด้
เวลาเราอัดเราก็อัดปริมาณทอกันมันก็บ่ได้ต่างกันแน่นอนน่ะไปสั่งก็เป๊ะโลด
มัน
ราคาสาวเสริมก็บ่ขึ้นให้พี่น้องอีกเด้เพราะให้เกลือขึ้นปลาขึ้นสาวเสริมก็ยังบ่ขึ้นอีหลี ปลาน่ะบ่แม่นว่าเราหันหาได้เองหมดเดะเนี่ยพี่น้อง เราก็ต้องซื้อยามเพิ่นปลาลงอันตรง อันหรือว่าเนี่ยจักหน่อยเนี่ยเนาะเดือนหน้าเนี่ยปลาขึ้นน่ะนั่นล่ะ ปลาสะดุ้งใหญ่ปลาสะดุ้งน้อยปลาหมองปลาแห เวลาโอ้ตอนสอนคือหยังนี้นะพี่น้อง เบื้องหลังมันเนี่ยบ่ได้ถ่ายซื่อๆเพราะว่ามันเฮ็ดเวียก มันบ่มีอันนั้นขนไทย ก็ถือว่าไทยพี่น้องได้รับชมกับเกือบหมดทุกอริยบทแล้วล่ะค่ะบ้านสาวเสริมก็เลย อีหลีเด้
แปลกอะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ฮักแพงกันมาเนาะค่ะแล้วก็อุดหนุนฝีมือแม่ฮู้บ่ว่าจะเป็นนี่ล่ะปลาแดกน้ำปลาร้าอันนี้ก็หน่อไม้ส้มจักหน่อยก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงคันปูดองก็คิดว่าจะขายอยู่ค่ะแต่ว่าสิบ่ขายมอๆนี่เด้อค่ะ สิขายช่วงประมาณเดือนนั้น เจ็ด อิหยังเจ็ดอะกรกฎาเนาะ
กรกฎา
กะว่าปูมันมีเนื้อมีหนังขึ้นแน่ก่อนค่ะปูใหม่ยังบ่เป็นตากินปานใด ดองแล้วโอ้ยบ่มีหยังกระดอกกระเดือ
มันเบานะ อืม
ถือฝนเดียวนึกว่ามันสิอันหยังก็ สิมีกว่านี้น่ะเนาะบ่มาไปไต่มามื้อนั้นน่ะ ดองว่าซั่นว้ายบ่มีหยังมีแต่โขง
เป็นแบบเลยดูดิ
เป็นแวบเลยเนาะ
อืม
มันปูเต็มแล้วค่อยส่งให้พี่น้องค่ะ
นี่
ทุกปีก็ส่งอยู่แต่ว่าก็ขาดทุน เพราะว่าตัวสิไปฮอดขนส่งก็เด้อ ผู้เพิ่นเข้าใจก็โอเคอยู่ เอฟ ซี ที่เพิ่นผู้ลางคนเพิ่นสินึกภาพไว้นี่แกะออกมามันเหลืองอุ้ยหุ้ยคือปูเลี้ยงบ่ค่อยมีดอกค่ะพี่น้องบ้านเฮา ขนาดยามแท้ๆก็ยังแบบ
ปูนานี่ก็มี
พูดอะ
อ่อนหลายยาม
เดือนหยังก็เดือนกันยาพุ่นน่ะเนาะแม่เนาะค่อยมีมันแน่
มีมันแน่กับยามหมอเอาสิมัน
อืม เดือนกันยาพุ่นน่ะ
น้ำแกง
มันก็อึดนี่อึดเลยดิบัดเนี่ย
ยามน้ำแกงพุ่นติ
อืม
อืมน้ำน้ำแกง เดี๋ยว
อึดเลยดิบัดเนี่ย
เดี๋ยวอึดแน่ละช่วงนี้
แม่น อืมอยากไปลองดูค่ะเฮาก็เซตจังซี่เด้อค่ะเวลาพี่น้องเฮาไปซีนก็เฮาก็สิใส่กันกระแทกให้พี่น้องอีกแล้วก็ล็อกด้วยถุงอีกชั้นหนึ่งเนาะค่ะ ก็ยังจะแบบว่ากำลังบอกกันกับแม่อยู่เนี่ยจะเฮ็ดวิธีสูตรใดโอ้สิเฮ็ดอาหารอิหยังอีกแบบ คือคอนเซปต์บ้านเฮานี่จะขายแต่ของบ้านเฮา บ่อยากเป็นคู่แข่งบ่อยากขายอิหยังที่แบบว่ามันอันนั้นอยากเป็นแบบว่า เป็นผลิตของเฮาเอง แล้วบัดนี้มันผ่านฝีมือของเฮาเองสินะอีหลีเด้ แล้วเสริมน่ะอยากแบบคิดแบบนั้นหลายกว่าถึงมันบ่มีเงินหลายแต่เออถึงมันบ่แม่นปริมาณหลายแต่ว่า มันก็ได้คุณภาพกว่าเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกผู้เพิ่นประสบผลสำเร็จเรื่องการค้าขายก็เลย แต่เฮาก็โอ้มาไกลละ ได้มาเป็นได้มาค้าขายอยู่จั่งซี้ก็มาเว้ากับแม่อยู่เดะว่าในอนาคตสมมุติว่า อันช่องเฮาหรือว่าอิหยังมันไปกันบ่ได้อิหยังจั่งซี้ล่ะเราเสริมก็สิอยู่บ้านนั่นนี่บ่ได้ไปเมืองนอกเมืองนาคือหมู่ดอกก็สิพอมีทุนแหน่ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะขายขายหน้าร้าน ทำมาเราก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินขายเล่นอยู่นำหน้าร้านพู้นน่ะเนาะอืม เฮ็ดไปสองสามอย่างนึกออกอันนั้นมีวัตถุดิบเราก็แกงขายอีก ยามเห็ดออกสาวเสริมก็สิไปเก็บเห็ดแม่ก็แกงขายอยู่บ้านเตรียมวัตถุดิบท่า ลูกค้าก็มาโลดบ้านสาวเสริมน่ะหมู่บ้านใหญ่ อีหลี เฮ็ดหยังขายได้ขายอยู่เด้ได้พอได้เงินใช้คันเราประหยัดใช้เป็นนะพี่น้องนะ คันสิว่าค้าขายจนร่ำรวยก็ได้อยู่แต่ว่าต้องประหยัดอีหลีเพราะว่ากำไรการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมันก็บ่หลาย ของเฮานี่ว่าพอได้เนี่ยวัตถุดิบมันเป็นของเฮาเองเนาะยามเฮาค้าขายเพราะว่าจะเป็นแกงเห็ดแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กอีหยังเสียค่ะนั่นล่ะเฮาก็พยายาม
แม่น ซื้อน้อยที่สุดติ
ให้มันได้ซื้อน้อยที่สุด แล้วก็เฮ็ดออกมาเป็นวัตถุดิบธรรมดาแต่ว่าให้มันแซ่บสุดๆจั่งซี้พอค่อยสิได้กำไร โจทย์มีอยู่แค่นั้นล่ะ แต่ว่าคันให้ปล่อยให้แม่บริหารอยู่เองผู้เดียวบ่ได้ค่ะเพราะว่าเราเราอยากจะขายหมดเราบ่เอากำไร <laughs> เราย้านแต่พี่น้องบ่คุ้มอันโอ๊ยเฮ็ดไปโลด อันขอให้มันได้ขายออกนะแต่มันได้ขายอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าก็ต้องเอากำไรนำเนาะ อืมเอาละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะค่ะปลาร้านัวบ้านสาวเฉิมกะสามารถสั่งซื้อได้คือเก่าเด้อค่ะในรอบนี้ก็ถือว่าหอมแล้วก็ ว่าเป็นแต่รอบนี้ดอกละแต่ละรอบแต่ละรอบกับปลาร้ากะ มักมาด้วยสูตรเดียวกันเนาะค่ะนั่นละปริมาณกระทอกันความเสร็จความนัวกระทอกันครบปีครบปีแล้วเราก็ค่อยมาขายเนาะค่ะอาจสิต่างกันแต่รอบแต่ละเทื่ออาจจะโตปลาแน่ถือไฮโตบ่ใหญ่หลายกับบ่ใหญ่ถือไฮโตระดับมอง สามสี่ เซนขึ้นมาจั่งซี้มันก็อันนั้นนะคะต่างกันไปแน่ได้อพี่น้องได้อแต่ว่าความแซ่บก็ยัง
ตั้งไป
number one ของบ้านเราอยู่ดีนะคะว่าเทียบกับแบรนด์ใดค่ะพี่น้องท่านใดที่สนใจก็ค่อยสั่งซื้อไปเนาะค่ะท่านใดก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่
บ่าวสวัสดีคร
จ้
ะ
ับ
า
เชิญฮักพี่น้องเด้อค่ะ